1731
อันนี้ก็เข้าไหม้หลังแรกนะครับ เป็นบ้านไม้นะ ติดด้านหลังอีกหนึ่งหลังนะครับผม
ไฟไหม้โรงเก็บแบตลิเธียมของโซล่าเซลล์ภายในหมู่บ้านแห่งหนึ่งตำบลบ้านกรดอำเภอบางปะอินจังหวัดนครศรีอยุธยา
อันนี้ติดกัน 3-4 หลังนะครับพรมน้ำไว้พี่พรมน้ำไว้พรมน้ำไว้
ทำให้เกิดไฟไหม้ หลังเจ้าหน้าที่ดับเพลิงตำบลเกาะเรียนอำเภอพระนครศรีอยุธยา
พรมน้ำไว้นะครับ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาใช้รถดับเพลิงจำนวน 5 คัน
ระเบิดแล้วระเบิดแล้วระเบิดแล้ว
ขณะที่เกิดไฟไหม้จึงได้เร่งดับไฟที่กำลังลุกไหม้โหมบริเวณภายในบ้านน็อกดาวน์ที่อยู่บริเวณใกล้เคียงกับบ้านเรือนประชาชนอีกหลายหลัง
มีแบบอะไร
ซึ่งเป็นสถานที่เก็บแบตลิเธียม ซึ่งเป็นสถานที่เก็บไฟผลิตของโซลาร์เซลล์ เกิดไฟลุกไหม้ด้านในอย่างรวดเร็วและมีเสียงระเบิดอย่างต่อเนื่องไม่ต่ำกว่า 6-7 ครั้ง เจ้าหน้าที่ดับเพลิงและเจ้าหน้าที่มูลนิธิพุทธไทยสวรรค์ไม่กล้าเข้าไปดับใกล้เนื่องจากเห็นว่าจะเกิดอันตรายจึงต้องใช้น้ำฉีดในระยะไกลแต่ไฟยังคงลุกลามไปบ้านใกล้เคียงอีกหนึ่งหลังจากนั้นจึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้
หลังนู้นติดในครัวอยู่
จึงทราบว่าสถานที่เกิดเหตุนั้นไม่มีคนอยู่เพียงแต่เป็นบ้านน็อกดาวน์ที่นำมาตั้งและปลูกไว้เพื่อเก็บรักษาแบตลิเธียมกับแผ่นโซลาร์เซลล์รับจากแสงอาทิตย์ ซึ่งนำไว้ที่นี่ จากการสอบถามชาวบ้านที่อยู่ข้างเคียงได้บอกว่าตนนั้นได้ยินเสียงระเบิดก่อน ประมาณ 4 ครั้งจึงได้วิ่งออกมาดูพบว่ามีควันสีขาวออกมาจากบ้านน็อกดาวน์ที่เกิดเหตุดังกล่าวและหลังจากนั้นจึงมีไฟลุกโหมหนักอย่างรวดเร็วจึงแจ้งยังเจ้าหน้าที่หน่วยดับเพลิงมายังที่เกิดเหตุแต่ก็ไม่ทันเนื่องจากไฟได้ลุกลามเป็นจำนวนมาก
อ๋อนี่เดโซลาร์เซลล์ว่ะน้อง ใช่ป่ะโซลาร์เซลล์ อ๋อแล้วตอนนั้นเราได้ยินเสียงระเบิดป่ะ
ได้ยินครับได้ยินดังมาก
ได้กี่ลูกครับ
ประมาณ6 ถึง 7 ครั้งครับ
อ๋อ แล้วน้องวิ่งออกมาดูไฟกำลังลุกหรือไง
ตอนนั้นไฟลุกเลยก็คือแบบรีบเก็บของรีบให้น้องไปอยู่ตรงนู้นหมดเลยหมาเหมือหมาแมวแล้วก็ให้ไปนู่นหมดแล้ว
อืม อ่ามันเป็นพวกแบตเตอรี่เหรอ
เป็นแบตเตอรี่หมดเลยครับ
ประมาณกี่ลูกอะ
โอ้แบตเตอรี่เยอะมากครับในนั้น
อ๋อ
มีเยอะมีแบตมีโซลาร์เซลล์อะไรเต็มไปหมดเลย
แล้วตอนนั้นน้องตกใจป่ะ
ตกใจครับตกใจ
อ๋อแล้วใครโทรไปแจ้งดับเพลิง
ตอนนั้นให้น้องครับน้องโทรแจ้งแล้วผมก็โทรไปทีนึงเผื่อย้ำเผื่อเขาไม่รู้
อ๋อ อืมห้องนั้นเป็นห้องอะไรครับ
เป็นห้องพวกเก็บโซลาร์เซลล์ครับพวกแบตเตอรี่อะไรพวกนี้
อ๋อครับเอาไว้ใช้ไฟในบ้าน
ใช่ใช้ไฟในบ้านหมดเลย
อืมแล้วมอเตอร์ไซค์นี่เป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าหรือไง
เป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าครับของพ่อ
อ๋อเก็บไว้นานแล้วดิ
เก็บไว้นานแล้วไม่ค่อยได้ใช้หรอก
อ๋อครับ
ครับ
ที่อยู่ใกล้เคียงเป็นบ้านเรือนของชาวบ้านแต่ที่เกิดเหตุนั้นไม่มีคนอยู่เนื่องจากล็อกปิดไว้ตนจึงตกใจเช่นเดียวกันหลายครั้งไฟไห
อ๋อแดงๆโซลาร์เซลล์
ม้โรงเก็บแบตลิเธียมของโซลาร์เซลล์ภายในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
แบตเตอรี่
ไฟไหม้ 2 หลัง ตำบลบ้านกรดอำเภอบางปะอิน จังหวัดอยุธยา เจ้าหน้าที่ดับเพลิงตำบลเกาะเรียนอำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาใช้รถดับเพลิงจำนวน 5 คันกำลังเร่งดับไฟที่กำลังลุกไหม้โหมบริเวณภายใน
อ๋อแดงๆโซลาร์เซลล์
บ้าน น็อกดาวน์ที่อยู่บริเวณใกล้เคียงกับบ้านเรือนประชาชนอีกหลายหลังซึ่งเป็นสถานที่เก็บแบตลิเธียมซึ่งเป็นสถานที่เก็บไฟผลิตของโซลาร์เซลล์จำนวนหลายอย่างเป็นจำนวนมากและเกิดไฟลุกไหม้ด้านในอย่างรวดเร็วและมีเสียงระเบิดอย่างต่อเนื่องไม่ต่ำกว่า
แบตเตอรี่ อ๋อมอไซค์ไหม้คัน
6-7 ครั้ง เจ้าหน้าที่ดับเพลิงและเจ้าหน้าที่มูลนิธิพุทธไทยสวรรค์ไม่กล้าเข้าไป
นั้นรับแจ้งมาจากไหนครับไฟไหม้
เมื่อประมาณ
ช่วง 17:30 น.นะครับรับแจ้งเหตุเพลิงไหม้ในหมู่บ้านพรพิษ2นะครับก็เป็นเหตุเพลิงไหม้บ้านเรือนประชาชนนะครับก็คือเป็นบ้านน็อกดาวน์นะครับมาถึงที่เกิดเหตุแล้วเป็นบ้านน็อกดาวน์แล้วก็มี
อ่า อ่า ครับ
เป็นลักษณะเหมือน บ้านที่มีติดโซลาร์เซลล์นะครับแล้วก็มีเสียงระเบิดนะครับเกิดจากแบตลิเธียมที่เกิดจากการระเบิดนะครับแล้วก็ประสานรถน้ำนะครับอาสาสมัครเราถึงก็ประสานรถน้ำให้รถน้ำมา
อ่า ประมาณกี่คัน
รถน้ำมาทั้งหมดเบื้องต้นเนี่ยตอนนี้มา6คันแล้วแต่หน้างานเมื่อสักครู่ประมาณ 2คันก็ควบคุมเพลิงไว้ได้ตอนนี้ก็เหลือ1คันแล้วครับ
อ่า ครับ ตอนนั้นเรามาเนี่ยมีเสียงระเบิดป่ะ
มีเสียงระเบิดเนื่องจากว่าเป็นบ้านที่ใช้โซลาร์เซลล์แล้วก็มีแบตลิเธียม
อ๋อกี่ลูกประมาณ
ใช้นะครับก็ อันนี้ไม่ทราบแต่ว่าตอนมาถึงก็มีลักษณะเพลิงเนี่ยแสงเพลิงค่อนข้างแรงเราก็ไม่ได้เข้าไปก็เลยประสานรถน้ำนั่นเอง
อืม ครับ แต่มันลุกไวนะ
ลุกไวครับตอนนี้ก็
อ๋อตรงนี้ตรงไหนครับน้อง
ตรงนี้จะเป็นตำบลบ้านกรดบางปะอิน
หมู่บ้าน
หมู่บ้านพรพิษ2ครับผมของจังหวัดอยุธยา
อืม ครับ ตอนนี้เพลิงสงบยังครับ
ตอนนี้เพลิงสงบแล้วเหลือกลุ่มควันนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่บรรเทาสาธารณภัยเนี่ยกำลังดำเนินการเคลียร์ ด้านในนะครับแล้วก็ประสานเจ้าที่ของการไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับในการตัดไฟนะครับใช้เพื่อความปลอดภัยนะครับสำหรับเจ้าที่ที่เข้าไปช่วยด้วยนั่นเอง
อ่าตัดไฟนะ ครับ ทั้งหมดกี่หลังครับ
ตอนนี้หลังหนึ่งนะครับแต่ว่ามีการลุกลามไปด้านหลังนะครับแต่
อ๋อ อ๋อด้านข้างอ่ะ
ด้านข้างนะครับแต่ก็ยังไม่ถึงขั้นเสียหายมาก
อ๋อ ครับ ไม่ได้ไงอ่ะพี่
ระเบิดหมดเลย
อ๋อ
ระเบิดลูก
อ๋อ ตอนนั้น อ๋อ มันเสียงระเบิดเหรอน้อง
อะไรนะครับ
มันเสียงระเบิดเหรอ
ใช่เป็นเสียงระเบิดดัง
อ๋อ แล้วไฟก็ลุกเลย
ไฟลุกเลยครับ
อ๋อ เป็นถังไอ้โซลาร์เซลล์ไอ้โซลาร์เซลล์ อ๋อ
ข้างในจะเป็นแบตเตอรี่ทั้งหมดเลย
ครับ ประมาณกี่ลูกอ่ะ
แบตหมายถึงว่าแบตเตอรี่เหรอหรือว่าเยอะครับมีเท่าไหร่พอชุดสองชุด
อ่า อ๋อเยอะ อ๋อ สองชุด อ๋อ ครับ
จึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ จึงทราบว่าสถานที่เกิดเหตุนั้นไม่มีคนอยู่เพียงแต่เป็นบ้านน็อกดาวน์ที่นำมาตั้งและปลูกไว้เพื่อเก็บรักษาแบตลิเธียมกับแผ่นโซล่าเซลล์รับจากแสงอาทิตย์ ซึ่งนำไว้ที่นี่ จากการสอบถามชาวบ้านที่อยู่ข้างเคียงได้บอกว่าตนนั้นได้ยินเสียงระเบิดก่อน ประมาณ 4 ครั้งจึงได้วิ่งออกมาดูพบว่ามีควันสีขาวออกมาจากบ้านน็อกดาวน์ที่เกิดเหตุดังกล่าวและหลังจากนั้นจึงมีไฟลุกโหมหนักอย่างรวดเร็วจึงแจ้งยังเจ้าหน้าที่หน่วยดับเพลิงมายังที่เกิดเหตุแต่ก็ไม่ทันเนื่องจากไฟได้ลุกลามเป็นจำนวนมากรวมทั้งไปยันหลังที่2ที่อยู่ใกล้เคียงเป็นบ้านเรือนของชาวบ้านแต่ที่เกิดเหตุนั้นไม่มีคนอยู่เนื่องจากล็อกปิดไว้ตนจึงตกใจเช่นเดียวกัน ขณะที่ทางเจ้าหน้าที่มูลนิธิพุทธไทยสวันยอที่เข้ามายังที่เกิดเหตุครั้งแรกได้บอกว่าไฟได้ลุกโหมหน้าไปยันหลังที่2แต่ก็ไม่กล้าเข้าไปข้างในเนื่องจากเกรงว่าจะเกิดอันตรายและบ้านหลังดังกล่าวที่เกิดเหตุนั้นก็ใช้โซล่าเซลล์ด้วยในที่เกิดเหตุ ขณะเดียวกันทางพนักงานสอบสวนสภ.บางปะอินอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุบริเวณบ้านหลังดังกล่าวที่ถูกไฟไหม้พบว่าบ้านซึ่งเป็นบ้านน็อกดาวน์และใช้โซล่าเซลล์ด้วยรวมทั้งมีแบตลิเธียมอยู่จำนวนมากซึ่งมีลักษณะติดตั้งโซล่าเซลล์ ซึ่งเก็บไว้ภายในบ้านแต่ไม่มีใครอยู่ส่วนการตรวจสอบเบื้องต้นน่าจะเกิดจากแบตของลิเธียมที่เก็บไฟชาร์จมาจากโซล่าเซลล์แสงอาทิตย์นั้นน่าจะเกิดความร้อนและเกิดมีควันและระเบิดขึ้นทำให้เกิดไฟไหม้แต่อย่างไรก็ตามก็จะรอการตรวจสอบจากเจ้าของบ้านก่อนเนื่อง ได้อยู่และปิดบ้านไว้ส่วนบ้านหลังข้างๆก็มีความเสียหายเช่นเดียวกันก็จะนำมาสอบสวนที่เห็นเหตุการณ์ในครั้งแรกนี้โชคดีไม่ลุกลามไปยังหลังอื่นเนื่องจากเป็นบ้านติดหลายหลังในหมู่บ้านและพบความเสียหายมีรถจักรยานยนต์และข้าวของด้านในเสียหายจำนวนมาก ขณะที่ทางเจ้าหน้าที่มูลนิธิพุทธไทยสวันยอที่เข้ามายังที่เกิดเหตุครั้งแรกได้บอกว่าฝ่ายได้ลุกผมหน้าไปยันหลังที่สองแต่ก็ไม่กล้าเข้าไปข้างในเนื่องจากเกรงว่าจะเกิดอันตรายและบ้านหลังดังกล่าวที่เกิดเหตุนั้นก็ใช้โซล่าเซลล์ด้วยในที่เกิดเหตุ ขณะเดียวกันทางพนักงานสอบสวนสภ.บางปะอินอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุบริเวณบ้านหลังดังกล่าวที่ถูกไฟไหม้พบว่าบ้านซึ่งเป็นบ้านน็อกดาวน์และใช้โซล่าเซลล์ด้วยรวมทั้งมีแบตลิเธียมอยู่จำนวนมากซึ่งมีลักษณะบ้านติดกันหลายหลังในการตรวจสอบเบื้องต้นน่าจะเกิดจากแบตของลิเธียมที่เก็บเกิดจากความร้อนทำให้ เกิดไฟไหม้แต่อย่างไรก็ตามก็จะรอการตรวจสอบจากเจ้าของบ้านก่อนเนื่องจากเจ้าของบ้านไม่ได้อยู่และปิดบ้านไว้ส่วนบ้านหลังข้างๆก็มีความเสียหายเช่นเดียวกันก็จะนำมาสอบสวนที่เห็นเหตุการณ์ในครั้งแรกนี้โชคดีไม่ลุกลามไปยังหลังอื่นเนื่องจากเป็นบ้านติดหลายหลังในหมู่บ้านแล พบความเสียหายมีรถจักรยานยนต์1คันส่วนด้านในเสียหายจำนวนมาก
ไม่นี่แบตเตอรี่โซลาร์เซลล์ เยอะเลยอะระเบิด ไม่